ตอนนี้พาคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะเขามีการส่งเสริมให้หยุดเผาในพื้นที่การเกษตร แนะนำให้เกษตรกรนะคะนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ประโยชน์ค่ะ สร้างรายได้แล้วก็ลดต้นทุนด้วยค่ะ นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกค่ะได้เปิดโครงการการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่ทางการเกษตร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมู่ที่ สิบ ตำบลท่าช้าง อำเภอพรหมพิราม พร้อมกับร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง การบริหารจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ระหว่างโครงการชลประทานจังหวัดพิษณุโลก กับตัวแทนเกษตรกรผู้ใช้น้ำคลองแยงมุม เพื่อลดการเผาทำลายในพื้นที่การเกษตรก่อนที่จะมีการปล่อยขบวนรถฟางทองคำเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงนำเศษฟางจากแปลงเกษตรมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านอื่นๆ เพื่อลดการเผา แล้วก็ลดผลกระทบด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ
กิจกรรมก็มีการให้ความรู้การจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรครับ เช่น การนำฟางมาทำเป็นก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐาน นำแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ นำไปอัดก้อนเพื่อจำหน่าย หรือที่เรียกกันรู้จักกันมา สองสาม ปีแล้วครับว่าฟางทองคำนั่นเอง ซึ่งเกษตรกรสามารถนำไปต่อยอดหรือนำไปประกอบอาชีพได้ โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ยังได้ร่วมบังคับโดรนเพื่อการเกษตร เพื่อสาธิตการฉีดพ่นน้ำหมักชีวภาพ เป็นการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการเกษตรเพื่ออำนวยความสะดวกและลดต้นทุนการใช้แรงงานอีกด้วยครับ
นอกเหนือจาก
ในส่วนของพื้นที่เกษตรกรรมเนี่ยเรื่องนโยบายของการลดการเผาและสิ่งที่สำคัญก็คือยึดหลักที่ว่า ทำยังไงให้เกษตรกรได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็เมื่อลดการเผาแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อ ส่วนรวมด้วยในเรื่องของพื้นที่ตามนโยบายรัฐบาลที่สำคัญที่สุดก็คือทำอย่างไรให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นในเรื่องของการใช้วัสดุทางการเกษตรพวกนี้ให้เกิดคุณค่าสำหรับบางแปลงที่ไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องของการเก็บฟางได้เนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่ม เราก็จะอาศัยวิทยาการในเรื่องของการหมักฟางหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อเชิญชวนให้ลดเรื่องของป้องกันการเผาในพื้นที่ในขณะเดียวกันก็ ในเรื่องของฤดูกาลการทำนาก็ให้มันเป็นไปตามเดิมแต่อาศัยการบริหารจัดการในการจัดระบบช่วงเวลาให้ถูกต้อง นานแล้วก่อนหน้านี้แล้วเพียงแต่การอัดฟางที่เป็นระบบสมบูรณ์ต้องอาศัยการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ด้วยระหว่างเกษตรกรกลุ่มอัดฟางแล้วก็ตลาดในสามส่วนทั้งต้นทางกลางทางและ